สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญตัวจิ๋วค่ะ น้องเกมประวรวิทย์ค่ายสงครามค่ะ ปัจจุบันน้องเกมอายุ แปด ปีค่ะ น้องผ่าตัดประสาทหูเทียมหนึ่งข้างตอนอายุ สอง ขวบนะคะ ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ปัจจุบันประสบการณ์การใช้เครื่องมาแล้ว หก ปีนะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าน้องมีความสามารถในระดับไหนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเกมอ่าตอนนี้น้องเกมเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วคะ
ปสองครับ
ปสองอ่าแล้วตรงนี้น้องเกมในห้องเรียนเนี่ยมีกันกี่คน
สิบสี่คนครับ
สี่สิบสี่ คน
มีเพื่อนใหม่ครับ
เพื่อนใหม่หมดเลย
ครับ
แล้วสนิทกับเพื่อนหรือยัง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วปกติคุยกับเพื่อนชื่ออะไรบ่อยสุด
อืม
ที่คุยกันบ่อยๆ เล่นกันบ่อยๆอ่ะ
ภูผา
ภูผา ใครหล่อกว่ากัน
ภูผา
ภูผาหล่อกว่า โอ้ใจดีบอกเพื่อนหล่อกว่าค่ะ นี่เป็นคนถ่อมตัวมากนะเนี่ยอ่ะตอนนี้ค่ะน้องเกม เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ เราก็ต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหม
ครับรอคุณครูประกาศก่อนเปิดเรียนวันไหน
โอ้อยากเปิดไหมอยากเปิดแล้ว
อยากเปิดมากเลยอยากไปเรียนมากอยากเจอเพื่อนด้วยครับ
โอ้เห็นไหมคะ เด็กๆน่าสงสารเนอะช่วงนี้ต้องเล่นคนเดียวเนาะ
ครับ
อืมแล้วอย่างเวลาเรียนออนไลน์ลำบากไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ คือเราจะต้องยังไงเรียนผ่านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ต่ออินเทอร์เน็ต
ครับเวลาคุณครูสอนนักเรียนอ่ะครูต้องแชร์สไลด์
อืมเราฟังครูทันไหม
อืมเวลาเพื่อนเปิดไมค์แทรก
อืม
ใช่ไหมเราไม่ได้ยินครูบอกว่าบอกนักเรียนว่าปิดไมค์ฟังครู
อ๋อ
ถึงจะฟังทัน
คือถ้าสมมติว่าคุณครูพูดคนเดียวเราฟังทัน แต่ถ้าเพื่อนๆแย่งกันพูด เปิดไมค์ทิ้งไว้ ฟังไม่ทันเพราะเพื่อนแทรกใช่ไหม
ครับ
โอ้
เวลาครูใช้ชื่อเปิดไมค์ได้
อ๋ออนุญาตให้เช็คชื่อนะ ตอนเช็คชื่อเนี่ยเพราะเราต้องพูดว่ามาครับ อย่างนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ เพราะเราถึงจะฟังรู้เรื่องเนาะ
ครับ
อ่าการเรียนออนไลน์ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมากของเด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าคือไม่เห็นครูตัวเป็นๆ ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยทำการบ้านตามที่คุณครูบอกหรือเปล่านะ ส่งทันไหม
ทัน
โอ้แสดงว่าขยันมากเลยนะเนี่ย
ครับ
ขยันไหม
เรียน
<laughs> ขยันพูดไม่ค่อยเต็มปากนะก็ขยันนะครับอ่ะปกติถ้าน้องเกมเรียนเวลาเรียนออนไลน์เนี่ยเรียนนานไหมคะ ใช้เวลากี่ชั่วโมง
แปดโมงครึ่งแล้วก็ถึงสามโมงครึ่งเลิกเรียนสามโมงครึ่ง
เรียน เรียนออนไลน์แปดโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งแล้วเลิกเรียนแล้วได้ทำอะไรต่อ
เออเรียนพิเศษ
เรียนพิเศษต่ออีก เรียนพิเศษอะไรครับ เรียนวิชาอะไร
ภาษาอังกฤษ
เรียนภาษาอังกฤษ คือเรียนภาษาอังกฤษเพื่อจะได้ทำให้เก่งภาษาอังกฤษขึ้นอย่างนี้เนาะ แล้วน้องเกมชอบภาษาอังกฤษไหม ไม่ชอบ ทำไมอ่ะ
แต่แม่ให้เรียน
อ้าวทำไมอ่ะ ไม่ชอบแต่แม่ให้เรียนหรอ แล้วคิดว่าเพราะอะไรแม่ถึงให้เรียน
ก็ แม่ให้เกมเก่งไง
อ๋อ คุณแม่อยากให้เกมเก่งเนาะใช่ไหมก็เลยให้เรียน พี่จะบอกความลับให้เด็กๆพี่ก็ไม่ชอบเรียน จริงๆอ๋อแต่ว่าเรียนเพราะว่าเดี๋ยวตอนโตอ่ะต้องทำงาน
ครับ
เดี๋ยวไม่มีใครรับทำงานรู้ไหม
ครับ
เออเลยต้องทำงาน
โตไปอยากเป็น
เป็นไร
ยูทูบเบอร์
อยากเป็นยูทูบเบอร์ เด็กสมัยใหม่นะคะ ก็จะมีความชอบเนาะอย่างน้องเกมเนี่ยน้องเกมอยากเป็นยูทูบเบอร์ แล้วถ้าเป็นยูทูบเบอร์เราเรามีช่องของตัวเองหรือยัง ยังไม่มีเหรอ
เรารีวิวใน iPad แม่
อ๋อ เราทดลองทำรีวิวแล้วเหมือนกันเหรอ ทำใน iPad คุณแม่
ครับ
และถ้าเกิดทำเป็นยูทูบเบอร์น้องเกมอยากจะตั้งชื่อช่องว่าอะไร
น้องเกมอะ Channel ครับ
อ๋อ น้องเกมเอะอะ Channel วันนั้นคุณแม่แอบเติมให้ น้องเกมเอะอะอย่าเอะอะเดี๋ยวแม่ว่า ใช่ไหม อันนี้ชื่อยาว
ใช่
<laughs> ก็คือแสดงว่าปกติน้องเกมเอะอะหรือเปล่า เสียงดังหรือเปล่าปกติ
เป็นดัง
มากเหรอ <laughs> คุณแม่ดุมากไหม
มาก
มากเหรอ แล้วเกมว่าคุณแม่ดุเพราะอะไร
ดื้อ
ดื้อ แล้วทำไมดื้ออะ <laughs> อดไม่ได้ใช่ไหมครับ เนาะแต่ว่าคุณแม่ทำก็คุณแม่รักเราใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเกมรักแม่มากไหม
รัก
รักมากเลย
รักปลาด้วย
รักป๊าด้วยนะครับ ก็คือความรักนะคะ ก็จะทำให้น้องรู้สึกอบอุ่น แล้วน้องก็พร้อมที่จะพัฒนาเติบโตไปในทางที่ดี มีความสุขเนาะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะช่วยปลูกฝังให้น้องนะคะ จะได้กล้าคิดกล้าทำ วันนั้นบอกพี่เบียร์ว่าอยากเป็นตำรวจด้วยหรือเปล่าคนเนี้ย อยากเป็นตำรวจ ทำไมอยากเป็นตำรวจครับ
เพราะว่า ไปช่วยตำรวจจับโจร
อืม แล้วเราเลยอยากเป็นตำรวจ เพราะเราจะได้ไปจับผู้ร้ายเนาะ
ใช่ ใช่ผู้ร้ายชอบขโมยเงินคนอื่น
อืม แล้วแล้วเกมเห็นขโมยขโมยเงิน เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นเลยครับ
แล้วถ้าเห็นเกมจะทำยังไง
วันนี้
หนี <laughs> ไม่จับแล้วเหรอ ยังจับไม่ได้เพราะเรายังเด็กอยู่เนาะ
ใช
อ่ืม ถ้าเด็กๆนะคะ คือมีความฝันอยากจะเป็นตำรวจอยากจะจับผู้ร้ายเป็นความความคิดที่ดีเนาะอ่ะ
ระวังตัวด้วยนะครับ
ใช่ต้องระวังตัวด้วยนะคะ ไปจับเองไม่ได้นะครับอันตรายครับ
ครับ ต้องล็อกหน้าต่างล็อกประตูด้วยนะครับ
ก่อนเข้านอนเนาะต้องล็อกบ้านให้ดีก่อน
ครับ ครับ
ครับ แล้วน้องเกมช่วยคุณแม่ล็อกไหม ไม่ทำ เอ้าทำไมอ่ะ
ให้ ให้ พี่ๆช่วย
อ๋อ ให้พี่ๆทำ เพราะว่าเราทำเองยังไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วอยู่ที่บ้านน้องเกมมีหน้าที่อะไรบ้าง
น้องเกมจะกวาดบ้าน
อืม
ล้างจานไม่ล้าง
ล้างจานไม่ได้ล้าง อ๋อ น้องเกมมีหน้าที่กวาดบ้าน แล้วถูบ้านไหม ไม่ถู
กวาดบ้านอย่างเดียว
กวาดอย่างเดียวเหรอ แล้วบ้านสะอาดไหมครับ สะอาด แล้วน้องเกมชอบปลูกต้นไม้ไหม
บอกชอบรดน้ำต้นไม้
ชอบรดน้ำต้นไม้
แต่มีคนแย่งรดรดน้ำต้นไม้
ใครแย่ง คุณตาเหรอ
ใช่
ใครแย่งอ่ะ
ยาย
คุณยายชอบรดน้ำต้นไม้เหมือนกัน น้องเกม พี่ว่าน้องเกมพูดเก่งมาก แล้วก็ฟังพี่ได้แบบตอบโต้ได้กระฉับกระเฉงมากเลย คือเอาจริงๆนะ พี่ดูไม่ออกเลยว่าหนูผ่าตัดมา
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยฝึกกันยังไงบ้างคะ ฝึกเยอะไหม
เยอะครับนายฝึกพูด
ฝึกทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ทุกวันครับ แล้วตอนนั้นเกมฝึกกับคุณครูอะไรจำได้ไหม
เก้
ครูเก้ ไปฝึกบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
บ่อยแค่ไหนเอ่ย
สัปดาห์ละครั้งครับ
โอ้ฝึกกับครูเก้สัปดาห์ละครั้งเนาะ แล้วหลังจากฝึกกับครูเก้เสร็จล่ะกลับมาบ้านอ่ะฝึกซ้ำไหม
ซ้ำครับ
ซ้ำยังไงใครเป็นคนฝึกให้
แม่ครับ
แม่ฝึกให้ แล้ววิธีการฝึกแม่แม่ฝึกยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้หรอ
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว คุณแม่ก็จะให้น้องเกมฝึกฟังเนาะ ฝึกฟัง ฟังเสร็จแล้ว ก็ให้เราได้ยินว่าอะไรใช่ไหมครับอ่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดตอบถูกได้อะไร
แม่จุ๊บแก้ม
ให้จุ๊บแก้ม ชอบไหมครับ คุณแม่จุ๊บแก้มเวลาเป็นรางวัลให้จุ๊บแก้ม
ชอบครับ
อยากให้เพื่อนๆทำเหมือนกันไหม เหมือนกันเนาะ เกมครับ แล้วถ้าบางครั้งเราเพิ่งฟังใหม่ๆอ่ะ เพิ่งหัดฟังแล้วเราฟังแม่ไม่ชัดแล้วเราทำยังไงอ่ะ
ให้แม่พูดอีกที
อ๋อ บอกแม่ให้แม่พูดอีกที ครับ แล้วเกมก็ต้องตั้งใจฟังมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ถามแม่ว่าที่แม่พูดแบบนี้หรือเปล่า อย่างนี้ใช่ไหม พูดตามแม่อีกครั้ง
ครับ
คุณแม่ฝึกอย่างเงี้ยทุกวันมานานแค่ไหนครับ เท่าที่เกมจำได้อะ
ยาวมาก
ยาวนานมาก ก็ตั้งแต่ผ่าตัดเลยเนาะคุณแม่ก็ฝึกมาตลอดเลย
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ยังฝึกอยู่ไหม
ฝึก
ฝึกเหรอ ฝึกยังไง คุณแม่ยังบอกไหมว่าเกมตั้งใจฟังนะ ฟังดีๆ ยังมีอยู่ไหม มีอยู่ใช่ไหมครับอ่า
ครับ
แสดงว่าการผ่าตัดเนี่ย ถึงเราจะผ่าตัดไปแล้ว เราได้ผลดีระดับหนึ่งอย่างน้องเกมแล้ว เราก็ยังคงต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ สนุกไหมเวลาไปทำเนี่ย
สนุกครับ
สนุกเนาะ แล้วทำบ่อยๆก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่ก็ต้องทำใช่ไหม
ครับ
เออ อย่างคุณแม่ว่าคุณแม่เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับทำงานเยอะแล้วก็ป๊าทำงานเยอะมากครับ
ทุกคนทำงานเยอะหมดเลยแต่
ครับ
ในความทำงานเยอะของทั้งป๊าและแม่เนี่ย ก็ยังแบ่งเวลามาดูแลเกมใช่ไหม
ครับ
น่ารักเนาะ อยากขอบคุณป๊ากับแม่ไหม ขอบคุณได้เลยผ่านกล้อง
ขอบคุณครับ
รักแม่นะ อะไรอย่างเงี้ยบอกได้
รักแม่นะครับ
ก็คือการที่เราฝึกนะคะ การเรียนกับคุณครูนะคะ ก็คือเราไปรับความรู้เราไปรับแนวทางวิธีการฝึก แต่สิ่งสำคัญนะคะ น้องๆเนี่ยเขาก็อยากจะฝึกกับคนที่เขารัก อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่มีส่วนร่วมในการฝึกด้วย และที่แน่นอนที่สุดนะคะ การให้กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือการแสดงออกทางความรักค่ะ ซึ่งจะทำให้น้องมีกำลังใจมากขึ้นเนาะ แบบทำถูกแล้วคุณแม่จุ๊บแก้มแบบเป็นอะไรที่น่ารักมาก อยากให้บ้านอื่นๆนะคะ ลองดูเป็นตัวอย่างด้วยในข้อนี้ค่ะ น้องเกมคะ น้องเกมดูแลเครื่องยังไงบ้างคะ
ครับ หลบฝน
หลบฝน
แล้วก็ห้ามโดนน้ำ
โอ้
เวลาโดนน้ำจะพังชื้น แล้วก็ไม่ได้ยินครับ
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้ตอนช่วงก่อนนอนน้องเกมก็ต้องถอดเครื่องก่อนใช่ไหม
ครับ แล้วก็อบ
อืม อบไว้ก่อนเนาะ
ครับแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าอาบน้ำเสร็จแล้วใส่เช็ดหัวให้แห้ง
ก็จะมี
แล้วก็ใส่หูครับ
ใส่เองหรือเปล่า ใครช่วย ให้ใครช่วยคะ
คุณยาย
คุณยายช่วยติดเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเองก็ควรจะช่วยดูแลเครื่องเนาะ อย่างน้อยเวลาเราติดเครื่องไปโรงเรียน เราต้องอย่าไปโดนฝนใช่ไหมครับ ที่น้องเกมบอก
ครับ
อย่าไปโดนความชื้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แล้วก็ระวังหายด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า ช่วยกันดูแลเครื่องเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะน้องเกมก็แชร์ประสบการณ์มาให้เราเยอะมาก แล้วก็ต้องบอกว่าน้องเกมแล้วก็คุณแม่และครอบครัวน้องเกมทุกคนนะคะ ก็คือมีส่วนช่วยในเรื่องของการฝึกและฟื้นฟูน้องมาตลอดเส้นทางเลย เราต้องบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก อบอุ่นมากๆนะคะ ก็จะสังเกตได้จากน้องที่แบบดูมีความสุขเนาะ ร่าเริงยิ้มแย้มตลอดเวลาด้วยค่ะ ก็อยากให้หลายๆครอบครัวนะคะ เป็นแบบนี้หรือว่าเอาน้องเกมเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อให้น้องๆที่อยู่ในความดูแลได้สามารถเจริญเติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดี แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องเกมรู้หรือยังว่าน้องเกมจะมีน้องอีกคนหนึ่งมาเยี่ยมน้องเกมที่บ้าน ยังไม่รู้เหรอแหมเป็นเซอร์ไพรส์วันนี้จะมีน้องคนนึงมาหาน้องเกมที่บ้าน เพื่อให้น้องเกมฝึกเป็นยูทูบเบอร์ตัวจิ๋ว ดีไหม
ดีมากครับ
เออ ดีเลย ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ท้าทายมาก เพราะว่าคนที่พามาเจ้าเด็กที่พามาเนี่ยซนมากเลยซนสุดๆเลย
ครับ
ทีนี้น้องเกมจะต้อง action เป็นยูทูบเบอร์ตัวจิ๋วที่จะต้องสอนท่านผู้ชมให้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันจะมีเด็กซนๆอยู่ข้างๆอีกหนึ่งคนด้วย จะเรามาจะมาดูกันว่าน้องเกมจะทำได้ดีขนาดไหนค่ะสำหรับผลงานของยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะ ไปติดตามกันที่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ